สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักแม่ๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้หม่ามี้จะนำเสนอมุม ดุกดิกแสนซนของอีหลาน้อยของเรานะคะ แล้วก็พี่จ๋านะคะ น้องอาอายสกุณาพรค่ะ แล้วก็พี่ดลธนดลนะคะ พี่จ๋าน้องจ๋า นี่ได้ชุดไดโนเสาร์แล้วก็ชุดเสือนะคะ ปาดอีหลาใส่แล้วอยากให้อายใส่น้ำพี่น้องกระเบื้องขาอายกับชุดเสือนี่พี่น้องเข้ากันบ่นะคะอ่ะดุกดิกตึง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  <laughs> นี่คือความน่ารักและก็สดใสของอีหลาด้วยพี่น้องเด้อนะคะ สมวัยจริงๆ โอ้ยใส่ไดโนเสาร์จะได้ไม่เป็นลิงนะบัดนี้เอาแกงหางดุกดิกดุกดิกแล้ว เออไปแง่ก้นไปบัด <laughs> เนี่ยสายตูดเองนะคะ อ่านี่คลิปนี้ก็ รู้สึกมีความสุขนะคะ หลานมีความสุขมากเลย ใส่แมวก็สิบ่ ห้องแง้วแง้วคือแมวจริงอันนี้นะคะ ใส่ไดโนเสาร์นะคะ ขอบคุณมากมายเลยบ่ทันได้เศร้าดื้อที่พี่น้องยังสิดื้อต่อไปจะได้นี่ นะคะ ดึกดิกดึกดิกของแม่แม่นะคะ ขอบคุณ ทีมงานถึง Channel นะคะซาวาถึง Channel นะคะ ได้นำชุดไดโนเสาร์แล้วก็ชุดเสือมาให้อีหลานะคะ เป็นของอีหลาทั้งสองชุดค่ะ แต่อีหลาอยากให้พี่ดล นะคะ อยากให้พี่จ๋าใส่ด้วย แต่ขาเสือขาชุดเสือกับขาพี่ดลไม่เท่ากันเลยนะคะ <laughs> อ่ะไม่อยู่กับที่แล้วค่ะ ไปจังไหนยังไงต่ออ่ะนี่อ่ะ อ่ะเล่นกับป้านะคะ เล่นกับป้า ตามภาษาได้พี่น้องเด้อข้างล่างก็เป็นเด็กใสๆซนๆน่ารักนะคะ แต่พอขึ้นเวทีไปแล้วนะคะ ก็ ถือว่าการทำงานของน้องเป๊ะมากนะคะ entertain ได้ดีเอาลากเก้าอี้ไปเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้นี่ เออนะคะ ส่วนตามวัยตามเด็กของเขาเนาะก็น่ารักดี ก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ยิ้มตามไป ลากไปใส่เก้าอี้ลากไปใส่ผู้ใดน้อเสือขาวๆอ่ะพ่อจ๋า <laughs> พ่อจ๋าว่าไงอดหัวบ่ได้ เอ๊ะ พงศกรเอ้ยเนาะเออพงศกรพงศกรย่างมาแล้วอ้าวพี่น้อง <laughs> ไปน้ำลูกแล้วค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจังมัน คือกันคักซะพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเพิ่นน่ะแล่นอีกแล้วโอ้ยเนาะ นะคะ แต่ก็น่ารักเนาะเราดูแล้วเราก็ยิ้มตามอ่ารีเทิร์นให้เบิ่งอีกจักรอบเบิ่งกันนะ อ่าพ่อจ๋าแล่นน้ำกลนมาเบิ่งเด้อ <laughs> เอ้ยเหมือนคำสิเว้าเด้เนาะเออเหมือนคำสิเว้าน้องสาวเอาเต้นบานจึงจึงจึงตาจึงจึง <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะ น้องอายสกุณาพรนะคะ ลูกสาวของพ่อจ๋านกพงศกรค่ะ หมอลำเสียงหกปีซีด้วยพี่น้อง มีสิ่งที่ดีๆ มีโชว์สวยๆนะคะ ของน้องอาอาย แล้วก็ของน้องดนก็จะเป็นโชว์วัฒนธรรมนะคะ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ โชว์วัฒนธรรม อ่า พระเวสสันดรเข้าเมืองเด้อพี่น้อง เอาเล่นนำกับเก้าอี้แล้ว ไดโนเสาร์ตัวนี้ดื้ออีหลีนะคะ เอาหางเข้าในเก้าอี้แล้วก็เล่น <laughs> โอเคค่ะ ฝากไปก็หาของแพงนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้มามีฝากไว้เท่านี้นะคะ สำหรับความน่ารักของน้องอาอาย เอาไว้ชมคลิปหน้าจะนำภาพน่ารักน่ารักมาให้ เอฟ ซี แม่ๆได้ชมกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ มามีตู่ประกายดาวหมอลำเสียงวิหกค่ะ